คุณสมบัติในการดูดซับไฟฟ้ามากกว่าการถ่ายโอน โอห์มเรียกมันว่าความต้านทาน ความต้านทานไฟฟ้าทำให้โลหะที่เหนี่ยวนำมีความร้อนขึ้น อิเล็กตรอนไหลผ่านเส้นโลหะ ระหว่างกระบวนการนั้นมันจะปะทะกับอนุมูลของโลหะ ยิ่งปะทะมากเท่าไหร่ อิเล็กตรอนจะผ่านไปได้น้อย จะถือว่าโลหะนั้นมีความต้านทานสูง การปะทะทุกครั้งทำให้อิเล็กตรอนช้าลง พวกมันสูญเสียพลังงานในรูปของความร้อน ถ้าใช้โลหะที่เหมาะสม เพียงลวดบางๆก็จะมีความร้อนสูงได้ด้วยเหตุนี้ ในหลอดไฟ คุณสมบัตินี้นำไปใช้ในการให้แสงสว่าง สูตรทางคณิตศาสตร์ที่โอห์มได้จากปรากฏการณ์นี้ เขาได้จากวิธีการทำงาน โอห์มจดทั้งหมดลงสมุดของเขา บันทึกความยาว เส้นผ่านศูนย์กลาง และชนิดของโลหะที่ใช้ หลายปีที่เขารวบรวมข้อมูล จนสามารถหาความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ และสร้างเป็นสูตร เขาพบว่าอัตราส่วนของปริมาณไฟฟ้ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าในโลหะแต่ละชนิดจะมีค่าคงที่ และค่าคงที่นี่ก็คือความต้านทานไฟฟ้า ทุกวันนี้สูตรที่เขาคิดค้นเรียกกันว่า กฎของโอห์ม นั่นก็คือความต้านทานเท่ากับแรงเคลื่อนของไฟฟ้าหารด้วยปริมาณไฟฟ้า เราเข้าใจความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเทียบกับท่อน้ำ ปริมาณกระแสไฟฟ้าขึ้นอยู่กับจำนวนอิเล็กตรอนที่ไหลผ่านในช่วงเวลาหนึ่ง เปรียบได้กับปริมาณที่ไหลผ่านท่อ ยิ่งท่อมีความกว้างหรือลวดยิ่งมีความหนา น้ำก็ไหลผ่านได้มากขึ้น อิเล็กตรอนก็เช่นกัน ในตรงกันข้าม ความต่างศักย์หรือแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าจะขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำในท่อ แรงดันน้ำต่ำเปรียบได้กับแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าต่ำ จะทำให้ปริมาณกระแสน้ำหรือกระแสไฟฟ้าลดลง และถ้ามีแรงดันสูงก็จะมีปริมาณมาก ในขณะเดียวกัน แม้จะมีแรงดันน้ำ แต่ปริมาณน้ำจะไหลผ่านท่อได้มากน้อยเท่าใดในช่วงเวลาหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความกว้างของท่อเช่นเดียวกับไฟฟ้าที่จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ความต้านทานไฟฟ้าเทียบได้กับหินปูนในท่อน้ำ มันจะกันให้น้ำไหลช้าลง ซึ่งก็คือลดปริมาณ ถ้าความต้านทานของตัวนำไฟฟ้ามีสูง กระแสไฟฟ้าจะผ่านได้น้อย แต่ถ้าความต้านทานต่ำ กระแสไฟฟ้าผ่านได้มาก ปริมาณก็จะสูง เมื่อการทดลองไฟฟ้าสำเร็จโอมได้รับอนุญาตให้ลาพักผ่อนในฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เพื่อไปทำการค้นคว้าและเพื่อเยี่ยมน้องชายที่เบอร์ลิน ที่นั่นเองในปีต่อมาโอมในวัย สามสิบแปด ปีได้ตีพิมพ์ผลงานเป็นหนังสือชื่อการทดสอบวงจรไฟฟ้าด้วยหลักการคณิตศาสตร์ เกออร์กซิโมนโอมรู้ว่าตนค้นพบสิ่งที่สั่นสะเทือนวงการแต่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืนตรงกันข้ามมหาวิทยาลัยในเยอรมนีต่างละเลยแม้เขาจะพยายามยื่นใบสมัครในตำแหน่งทางวิชาการ บรรดาศาสตราจารย์ไม่ทำอะไรนอกจากหัวเราะเยาะเย้ยทฤษฎีของเขา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม หลังถูกปฏิเสธหลายครั้งเพียงเพราะเขาไม่เคยเขียนวิทยานิพนธ์ในที่สุดโอมได้เป็นอาจารย์ที่นูเรมเบิร์กโพลีเทคนิคและหกปีต่อมาได้เป็นผู้อำนวยการสถาบัน เขาเริ่มมีชื่อเสียงในเยอรมนีหลังจากนักฟิสิกส์ต่างชาติโดยเฉพาะในฝรั่งเศสและอังกฤษได้ทราบเกี่ยวกับความสำเร็จที่ถูกลืมของเขา เดือนมิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งปรัสเซียในเบอร์ลินแต่งตั้งให้เขาเป็นสมาชิก สองปีต่อมาโอมได้รับรางวัลเหรียญคอพลีจากราชสมาคมแห่งกรุงลอนดอนซึ่งเทียบได้กับรางวัลโนเบลในปัจจุบัน บัดนี้ในวัย ห้าสิบสอง ปีเขาได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์ แต่การค้นคว้าของโอมไม่ได้จำกัดอยู่แต่ไฟฟ้า ความสำเร็จที่ได้รับทำให้เขามีความมั่นใจในการสำรวจสาขาใหม่โดยเฉพาะเรื่องเสียง ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เขาเขียนบทความชื่อนิยามของเสียงโดยทฤษฎีการผลิตสัญญาณเสียงและอุปกรณ์ผลิตเสียงอื่นๆซึ่งเป็นครั้งแรกที่อธิบายว่าเสียงดนตรีหนึ่งตัวโน้ตจะมีลักษณะรูปคลื่นเป็นคลื่นไซน์ซึ่งลักษณะรูปคลื่นของเสียงอื่นๆก็เกิดจากการรวมตัวกันของคลื่นไซน์นี้ เสียงคลาริเนตแตกต่างจากเสียงเปียโนเพราะมีการรวมตัวของคลื่นไซน์ที่แตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าโอมคือบิดาของระบบเสียงสมัยใหม่ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โอมได้รับโอกาสเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยในที่สุดตามความฝันที่มีมานานในวัยเกือบ หกสิบ ปีและสุขภาพไม่สู้ดีนักเขาได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยมิวนิกแต่โอมอยู่ชื่นชมความสำเร็จที่มาช้านี้ได้ไม่นานนัก สี่ปีต่อมาวันที่ หก กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เกออร์กซิโมนโอมถึงแก่กรรมหลังเส้นเลือดในสมองแตกครั้งที่สองเขาถูกฝังที่สุสานโอลซัตเทิลของมิวนิก หลายปีหลังการเสียชีวิตโอมได้รับการยกย่องในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ประชุมสภาไฟฟ้าระหว่างประเทศในปารีสได้กำหนดระบบวัดหน่วยไฟฟ้า ตั้งแต่การใช้ชื่อแอมแปร์เป็นหน่วยวัดปริมาณไฟฟ้าและโวลต์เป็นหน่วยความต่างศักย์ไฟฟ้าหน่วยของความต้านทานไฟฟ้าใช้ชื่อโอห์มโดยมีสัญลักษณ์เป็นโอเมก้าตัวใหญ่ การค้นคว้าของเกออร์กซิโมนโอห์มเป็นที่จดจำจนปัจจุบัน กฎของโอห์มที่เกี่ยวกับแรงเคลื่อนที่ปริมาณและความต้านทานของไฟฟ้าถือเป็นหลักสำคัญของการคำนวณในวิศวกรรมไฟฟ้า ชีวิตประจำวันของเราซึ่งเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าก็เช่นกันเราจะไม่ได้รับความอบอุ่นและความสะดวกสบายถ้าไม่เป็นเพราะเกออร์กซิโมนโอห์มและผลงานของเขา